The Codex ในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสั้นที่ถูกแต่งขึ้นโดย Lovecraft ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Lovecraft เผอิญเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปเห็นเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งของ Lovecraft ที่คนภายใน Discord ได้เอามาถามถึง ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องสั้นเรื่องนั้นเหมือนกันครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเจาะเข้าไปในพวกเทพบรรพกาลพวก Great Old One พวก Outer God มากกว่า แต่ว่าเจ้าเรื่องสั้นเรื่องนี้ มันออกจะไม่ได้มีปีศาจเทพหรืออะไรมากขนาดนั้น แต่มันจะเน้นไปในความแปลกความน่าพิศวงแทน และเนื่องจากผมไม่ได้ทำแบบอ่านให้ฟังมานานแล้วนะครับ ผมเลยเห็นว่าในคลิปนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะหวนคืนกลับไปบรรยากาศนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เนื่องจากเนื้อเรื่องที่ผมนำมาเป็นการแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ เพราะงั้นถ้ามันมีบางจุดที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ที่มันฟังแล้วขัดหูเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องขอโทษไปก่อนเลยนะครับ โดยเรื่องสั้นเรื่องนี้มีชื่อว่า The Music of Erich Zann หรือบทเพลงของผีในชื่อไทย The Music of Erich Zann เป็นเรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งครับ ซึ่งเราไม่รู้ชื่อของเขา สิ่งที่เราทราบมีเพียงเขาคนนี้กำลังตามหาถนนสายหนึ่งอยู่ที่ชื่อรูดีอูซอย เขาได้ตามหาถนนสายนี้ไปทั่วเลยครับ ไล่ดูทุกแผนที่เมืองที่เขาสามารถหาได้ ไม่ว่ามันจะใหม่หรือจะเก่าโบราณขนาดไหน ไล่ดูทุกชื่อถนนที่มีภายในเมือง หรือแม้แต่ออกไปด้านนอกเพื่อตามหามัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่เคยเจอถนนเส้นไหนที่ชื่อรูดีอูซอยเลย แม้แต่บ้าน ชื่อของถนน ชื่อสถานที่ มันก็ไม่มีที่ไหนเลยที่ชื่อเดียวกัน หรือใกล้เคียงกับชื่อที่เขาตามหา เพราะว่าที่นี่ณถนนรูดีอูซอย มันมีหอพักหอหนึ่งครับที่เขาเคยพักอาศัยอยู่ ในช่วงเดือนสุดท้ายของการเป็นนักศึกษาเรื่องอภิปรัชญาที่มหาวิทยาลัย เป็นที่ที่เขาได้ยินบทเพลงของชายแก่คนหนึ่งที่ชื่อ erich zann ในตอนนั้นเนื่องจากตัวเขามีเงินไม่มากนัก มันเลยทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากหาที่พักถูกๆ ที่มันใกล้กับมหาลัยที่เขาเรียนอยู่ ชายคนนี้ได้ตามหาไปเรื่อยๆครับจนได้มาพบกับที่พักแห่งหนึ่งที่มันตั้งอยู่ณถนนรูดีอูซอย ซึ่งมันไม่ใกล้ไม่ไกลกับมหาลัยที่เขาเรียนอยู่มากนัก โดยชายคนนี้ได้บรรยายถนนรูดีอูซอยไว้ว่า ถนนสายนี้มันไม่เหมือนกับถนนสายไหนที่เขาเคยเห็นมาก่อน ตัวถนนมันถูกล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น กลิ่นของมันเหม็นอย่างที่ไม่เคยได้กลิ่นจากที่ไหนมาก่อน โกดังอิฐที่ไม่มีหน้าต่าง หน้ากว้างของถนนนี้มันก็แคบมากซะจนให้ความรู้สึกเหมือนกับเดินอยู่ตามหน้าผา และสุดท้ายสิ่งที่แปลกมากของถนนสายนี้ มันคือกำแพงขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถมองข้ามไปอีกฝั่งได้ ซึ่งหนทางเดียวที่จะสามารถมองข้ามไปอีกฝั่งได้ คือหน้าต่างที่อยู่บนสุดของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เป็นอพาร์ตเมนต์ที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ อาคารบ้านเรือนที่อยู่ตามถนนแห่งนี้นั้น มันเก่ามากๆพอๆกับผู้คนที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ สิ่งก่อสร้างแทบทุกอย่างเอ็นเอียงไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป บ้างเอ็นไปด้านหลัง บ้างเอ็นไปด้านข้าง และบ้างเอ็นมาด้านหน้า ซึ่งอาคารบางอาคาร มันก็เอ็นมากซะจนสามารถบังแดดที่ส่องลงมายังถนนเส้นนี้ได้เลย ซึ่งเมื่อเขาได้สำรวจไปเรื่อยๆ เขาก็ได้ตัดสินใจเข้าพักณอพาร์ตเมนต์แห่งที่ 3 นับจากด้านบนของตัวถนน และมันเป็นอาคารที่สูงที่สุดณถนนแห่งนี้ โดยภายในอพาร์ตเมนต์มันมีผู้อาศัยอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นครับ เป็นเจ้าของที่เป็นชายพิการชื่อแบรนดอตและผู้เช่าอีกไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งห้องที่เขาเลือกพักมันคือห้องที่อยู่บนชั้นที่ 5 เนื่องจากมันเป็นห้องเดียวที่สามารถเข้าพักอาศัยได้ ไม่ใช่เพราะว่าห้องอื่นมันเต็มแล้วหรือว่ามีคนพักแล้วนะครับ แต่เพราะว่าห้องที่เหลือมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ในตอนแรกเขาไม่คิดว่าจะเจออะไรที่แปลกไปมากกว่านี้แล้ว จนในคืนที่เขาเข้าพัก นักศึกษาชายได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างครับ ซึ่งมันดังมาจากห้องใต้หลังคาด้านบน โดยเช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้ถามกับแบรนดอตเจ้าของหอพักถึงต้นตอของเสียงเพลงประหลาดที่เขาได้ยินเมื่อคืน แบรนดอตก็เลยบอกเขามาว่า คนที่เล่นเพลงนั้น คือชายแก่ชาวเยอรมันคนหนึ่งที่ได้เข้ามาพักและลงชื่อไว้ว่า erich zann และนอกจากนั้นแบรนดอตยังบอกเขาด้วยว่า ชายคนนี้ในตอนเย็นเขามีอาชีพเป็นนักดนตรีที่เล่นเวลาเดกัมบ้าให้กับวงออเคสตราภายในเมือง แต่พอเลิกงานด้วยความที่เจ้าตัวยังคงอยากเล่นต่อ ซานจึงได้เลือกเข้ามาพักภายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพื่อเล่นเพลงของเขาต่อ ซึ่งบทเพลงที่ซานได้เล่นสำหรับนักศึกษาชายแล้ว มันเป็นบทเพลงที่เขาไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ซึ่งพอเขาได้ยินเนื้อเรื่องทุกอย่างมาจากแบรนดอตหลังจากนั้นทุกคืน นักศึกษาก็ได้ยินเสียงเพลงที่ซานเล่นอยู่ตลอดครับ ซึ่งสำหรับเขามันเป็นเพลงที่แปลกมาก เพราะอย่างนั้นเขาเลยคิดว่าซานอาจจะเป็นนักประพันธ์เพลงอัจฉริยะก็ได้ ยิ่งเขาฟังเพลงของซานมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งแปลกใจ และต้องตะลึงกับท่วงทำนองของมันมากเท่านั้น จนเมื่อหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป นักศึกษาเขาได้ตัดสินใจที่จะไปทำความรู้จักกับ erich zann ครับ erich zann เป็นชายแก่หลังโค้งคนหนึ่งตาสีฟ้าสวมเสื้อผ้ารุงรัง หัวของเขามีผมอยู่น้อยมากจนแทบจะหัวล้าน โดยในตอนที่นักศึกษาได้เจอกับซานที่บริเวณทางเดิน เขาก็ได้เริ่มเข้าไปชวนคุยทันทีครับ ในตอนแรกเขาคิดว่าเขาอาจจะไปทำให้ซานรำคาญก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ด้วยความเป็นมิตรของเขา เขาก็สามารถตีสนิทกับซานได้สำเร็จ ตัวนักศึกษาได้ขอเข้าไปฟังซานเล่นดนตรีภายในห้องของเขา ซึ่งซานเองก็ยอมครับ โดยในคืนนั้น มันเป็นครั้งแรกที่นักศึกษาได้เห็นภายในห้องของซานครับ มันเป็นห้องโทรมๆห้องหนึ่งของนักดนตรี เท่าที่จะสามารถจินตนาการได้ เก้าอี้ เตียงนอน เทียนให้แสงสว่าง ผนังของห้องเต็มไปด้วยรอยร้าวรอยแตกใยแมงมุมตามเพดาน มันแลดูเหมือนว่าห้องห้องนี้เป็นห้องที่ถูกทิ้งร้างซะมากกว่า ซึ่งนอกจากนั้นมันก็มีที่วางเนื้อเพลงด้วย เนื้อเพลง ภายในห้องของซานนั้นมีเนื้อเพลงกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดครับ ซึ่งแต่ละแผ่นมันก็เป็นบทเพลงที่แตกต่างกันออกไป ตัวนักศึกษาไม่อยากจะเชื่อว่า บทเพลงอันไพเราะของซานจะมาจากสถานที่ที่เกินจินตนาการไปมากถึงขนาดนี้ ตัวนักศึกษาได้นั่งลงบนเก้าอี้ฟังบทเพลงที่ซานได้เริ่มเล่น และซานก็ได้เริ่มสีเวลาเดกัมบ้าจากความทรงจำของเขา แม้มันจะมีเนื้อเพลงกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นห้องของเขา แต่ว่าซานก็ไม่ได้มองมันเลยแม้แต่น้อย แม้บทเพลงที่ซานได้เล่นในตอนนี้มันจะน่าอัศจรรย์มากและแปลกมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่บทเพลงเดียวกับที่เขาได้ยินเมื่อคืนที่แล้ว ซึ่งพอซานได้บรรเลงเพลงที่เขาเล่นอยู่จนจบ ตัวนักศึกษาจึงได้ถามถึงเพลงที่ซานได้เล่นเมื่อคืนก่อน ซึ่งเมื่อพอซานได้ยินคำขอของเขา ใบหน้าของซานก็เต็มไปด้วยความโกรธและความตกใจในทันที แต่ว่าถึงอย่างนั้น ตัวนักศึกษาก็ไม่ยอมหยุดครับ เขาอยากจะได้ยินมันอีก เขาอยากจะฟังมันอีก เขาได้เริ่มผิวปากพร้อมฮัมเสียงเพลงนั้นออกมา แม้มันจะไม่ได้ตรงมากนัก แต่เขาก็คงพยายามทำเสียงให้มันคล้ายที่สุดเท่าที่ทำได้ และเมื่อพอซานได้ยินเสียงเพลงที่เขาฮัมออกมา พร้อมกับมีลมกระแทกที่ใบหน้าของเขา ซานก็ได้เอามือมาปิดปากของชายนักศึกษาทันที พร้อมทั้งหันไปมองบริเวณหน้าต่างที่มีม่านปิดอยู่ทำเหมือนกับมีใครกำลังแอบฟัง หรือพยายามบุกเข้ามายังไงอย่างนั้น ซึ่งณวินาทีที่นักศึกษาได้เห็นหน้าต่างบานนั้น มันก็ได้ทำให้เขาจำได้ว่าหน้าต่างบานนี้ คือหน้าต่างบานเดียวที่สามารถมองข้ามกำแพงของถนนรูดีอูซอยไปได้ ด้วยความสงสัย นักศึกษาชายจึงได้เดินไปยังหน้าต่างบานนั้นกะจะเปิดม่านที่ปิดอยู่ออก แต่ว่าเขาก็ได้ถูกซานห้ามเอาไว้ ซึ่งซานเขาก็ได้เขียนข้อความอธิบายให้นักศึกษาชายฟังว่า ตัวเขาเป็นเพียงแค่ชายแก่คนหนึ่งเท่านั้น และเขาดีใจมากที่มีคนชื่นชอบบทเพลงของเขา แต่ว่าเขาไม่สามารถเล่นเพลงที่ขอมาได้ และมันจะดีกว่ามากถ้าตัวนักศึกษาย้ายไปอยู่ในชั้นล่างกว่านี้ เขาไม่อยากให้นักศึกษาฟังบทเพลงเหล่านั้น แต่ว่าเขาสัญญาว่าจะชวนนักศึกษามาฟังเพลงอื่นของเขาแทน ซึ่งด้วยความเห็นใจ นักศึกษาชายก็เลยยอมครับ และย้ายห้องตามที่ซานได้ขอมา แต่ว่าหลังจากที่ตัวนักศึกษาได้ย้ายลงมา เขาก็ไม่เคยได้คำชวนของซานอีกเลยราวกับว่าซานนั้นไม่อยากให้ใครมาฟังบทเพลงของเขาเลยต่างหาก อย่างไรก็ตาม ความสงสัยของนักศึกษาผู้นี้ก็ยังคงอยู่ครับ และมันก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ เขาอยากฟังเพลงเพลงนั้นอีก เขาอยากดูว่าด้านนอกหน้าต่างมันมีอะไรซ่อนอยู่ จนกระทั่งในตอนที่ความอยากรู้อยากเห็นของเขาเพิ่มจนถึงขีดสุด นักศึกษาผู้นี้ก็ได้แอบไปฟังการเล่นดนตรีของซานอยู่ภายนอกห้องของเขาทุกคืนครับ ซึ่งตลอดระยะเวลานั้น มันก็ยิ่งตอกย้ำความคิดของเขาว่า erich zann เป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรีอย่างแท้จริง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ระหว่างที่นักศึกษาผู้นี้กำลังแอบฟังชายแก่บรรเลงเพลงเหมือนทุกคืน เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแทรกเข้ามาครับ เป็นเสียงของความวุ่นวาย และเสียงกรีดร้องของชายแก่ที่อยู่ด้านใน ซึ่งพอนักศึกษาได้ยินแบบนั้น เขาจึงพยายามพังประตูเข้าไปครับ แต่ซานก็ได้มาเปิดประตูให้เขาเสียก่อน พร้อมเขียนโน้ตสัญญาว่าจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขารับรู้ โดยมันเป็นระยะเวลานานกว่าหลายชั่วโมงครับที่นักศึกษารอ erich zann เขียนเรื่องทุกอย่างลงบนกระดาษ จนสักพักหนึ่งระหว่างนั้นซานก็ได้ตกใจกับเสียงอะไรบางอย่างที่มันคล้ายกับเสียงของโน้ตคีย์ต่ำ เสียงนั้นไม่ได้รบกวน erich zann และทำให้เขาหยิบไวโอขึ้นมาเล่นเขาสีมันดังขึ้นเรื่อยๆเป็นครเชนโดของเขา ซึ่งเสียงเพลงในครั้งนี้มันน่ากลัวมากเมื่อเทียบกับเพลงอื่นๆที่เขาเคยได้ยิน มันเหมือนกับซานกำลังพยายามไล่อะไรบางอย่างออกไปจากห้อง ซานได้เล่นมันไปเรื่อยๆครับจนบทเพลงเพลงนั้นไม่ได้ทำให้เขาตกอยู่ภายในภวังค์ไม่ทำอะไรอื่นเลยนอกจากเล่นไวโอของเขาอยู่อย่างนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกัน ตัวนักศึกษาก็ได้ยินเสียงอีกเสียงแทรกขึ้นมาเช่นเดิม ซึ่งมันมีต้นตอมาจากด้านนอกของหน้าต่างราวกับว่าเสียงนั้น กำลังเยาะเย้ยพวกเขาอยู่ กระทั่งในตอนที่กระจกหน้าต่างได้แตกออก มันได้มีลมแรงพัดเข้ามาครับแค่ในตอนที่ลมมันได้สัมผัสโดนหน้าเขานักศึกษาก็รู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ลมปกติลมนั้นมันได้พัดนำกระดาษที่มีโน้ตเพลงของซานปลิวว่อนออกไปด้านนอก ซึ่งตัวนักศึกษา เขาก็พยายามจะตามเก็บมันให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันความสงสัยในเรื่องหน้าตาของเขาก็ยังคงอยู่ และเมื่อมันมากเกินกว่าจะกดไว้ได้นักศึกษา จึงได้ชายตามองออกไปด้านนอก หวังว่าจะได้เห็นแสงของถนนรูดีอูซอยยามค่ำคืน แต่ว่าสิ่งที่เขาได้เห็นมันกลับเป็นความมืดมิดที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นวังวนของความชั่วร้ายที่ไร้ซึ่งก้นบึ้งใดๆสายลมและเสียงที่น่าหวาดกลัวพวกนั้นได้ทำให้เทียนทุกเล่มภายในห้องดับลง ทิ้งทั้งซานและนักศึกษาเอาไว้ภายในความมืด ซึ่งนักศึกษาเขาได้พยายามเคลื่อนตัวผ่านความมืดภายในห้องเพื่อช่วยซานครับแต่ว่า เขาก็สัมผัสโดนอะไรที่มันเย็นๆเข้า ซึ่งคือซานที่กำลังเล่นเครื่องดนตรีของเขาอยู่ นักศึกษาพยายามตะโกนเรียกสติของซานกลับคืนมาครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผล และเมื่อเขาไม่มีทางเลือกเขาจึงได้อุ้มตัวซานเพื่อพาหนีแทนแต่ว่าในตอนนั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าสิ่งเย็นๆที่เขาได้สัมผัสโดนมันคือร่างไร้วิญญาณของซานครับที่ตอนนี้มันกำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่ ด้วยความหวาดกลัวจะถึงขีดสุดนักศึกษาชายจึงได้รีบหนีออกจากอพาร์ตเมนต์และถนนสายรูดีอูซอยทันที ซึ่งสิ่งที่เขาได้เห็นในตอนที่เขาอยู่ด้านนอกมันก็ไม่มีอะไรอื่นเลยนอกจากแสงไฟยามค่ำคืนเท่านั้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยได้เห็นหรือได้ยินชื่อถนนสายรูดีอูซอยและบทเพลงของ erich zann อีกเลย นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Music of erich zann ครับหรือบทเพลงของผีในชื่อไทย แม้สุดท้ายแล้วเราจะไม่รู้นะครับว่านักศึกษาคนนั้นได้เห็นอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือมันดำมืดและก็น่าหวาดกลัวมากราวกับว่าในตอนที่นักศึกษาจ้องมองมัน มันพยายามจะดูดกลืนเขาเข้าไป แต่ว่าถ้าจ้องแสงสีฟ้าล่ะถ้าระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมีอาการล้ากันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะยาวไปถึงจอประสาทตาเสื่อมกันได้เลยเวลานี้ทาง OPHTUS เขาก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวแว่นกรองแสงรุ่นใหม่อยู่ครับชื่อ Exalted Stainless Steel แค่ผมพูดว่าแว่นกรองแสง OPHTUS ทุกคนก็น่าจะรู้สรรพคุณกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยก็คือส่วนลด 300 บาทตอนเปิดตัว สามารถใช้ควบคู่กับโค้ด Codex ของผมได้ และก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ Play 5 อีกด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากลงไปซื้อ Play 5 กับพวก resale เหมือนที่นักศึกษาคนนี้เดินหลงเข้าไปในรูดีอูซอยแล้วก็ นี่ก็เป็นโอกาสที่ทุกท่านเนี่ยไม่ควรพลาดครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้ที่แฟนเพจของทาง OPHTUS นะครับ รีบหน่อยนะครับ เพราะจะหมดเขตในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ เรื่อง Music of erich zann เนี่ยมันมีหนังสือแปลไทยด้วยนะครับ ชื่อหนังสือเพลงของผี แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับ หรืออาจจะหาได้ยากมากๆเลย ผมก็เลยทำการสรุปเรื่องสั้นนี้มาให้ฟังนะครับ แต่ว่าข้อมูลมันก็น้อยนะครับ ผมก็เลยทำได้แค่นี้ ส่วนถ้าใครอยากอ่านฉบับเต็มเนี่ย เรื่อง Music of erich zann ของ Lovecraft เนี่ยมันเป็น Public Domain นะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ฟรีที่ hplovecraft.com เลยนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนจากกันไปนะครับคำว่าอูซอยจากรูดีอูซอยภายในเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นคำที่ตัว Lovecraft เขาคิดขึ้นมาเอง โดยมีวลีอูซอยเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งตัววลีเนี่ยมันแปลได้ว่า at the threshold ณธรณีประตู ณทางเข้า หรือณจุดเริ่มต้น อันนี้เนี่ยก็สามารถไปตีความกันได้อีกนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใด มีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะมีคลิปแบบนี้มาอีกไหม ยังไงก็ขอดูเสียงตอบรับก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.